สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันเรือใบรุ่น IRC Zero ที่จังหวัดภูเก็ต วันนี้เวลา 9:03 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมบียอนกะตะอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตเพื่อทรงร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยรางวัลพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตตาครั้งที่37โดยมีประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมาก จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังชายหาดบริเวณด้านหลังโรงแรมบียอนกะตะเพื่อประทับเรือพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังเรือใบรุ่น IRC Zero ซึ่งเป็นเรือที่ทรงใช้ในการแข่งขันในนามทีมบายุหมายเลขใบเรือ THA 72 มีสมาชิกในทีมทั้งหมด 14 คน วันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงทำหน้าที่หลักสำคัญคือ Navigator หรือผู้ควบคุมทิศทางเรือซึ่งจะช่วยทำให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการด้วยเร็วที่สุดและปลอดภัยด้วยทรงผ่านการอบรมหลักสูตร Electronic Navigator for Racing Yacht ทำให้สามารถทอดพระเนตรทิศทางลมสภาพดินฟ้าอากาศรวมถึงการใช้เครื่องมือ Navigator ได้อย่างเชี่ยวชาญโดยปีนี้เรือใบรุ่น IRC Zero มีเรือ3ลำจาก2ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันคือประเทศไทยและประเทศออสเตรเลีย ซึ่งการแข่งขันเรือใบรุ่นนี้เป็นรายการแข่งขันเรือใบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชต์ท้องเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่และมีความเร็วที่สุดได้รับความนิยมทั้งในยุโรปอเมริกาและเอเชีย ในประเทศไทยมีการแข่งขันในรุ่นนี้เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยรางวัลพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกัตตาซึ่งวันนี้เป็นการแข่งขันเก็บคะแนนใน race ที่2โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงนำทีมบายุเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่1การแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยรางวัลพระราชทานภูเก็ตคิงคัพรีกัตตาครั้งที่37จัดขึ้นระหว่างวันที่29พฤศจิกายนถึงวันที่6ธันวาคม 2568 โดยมีนักกีฬาเรือใบจากทั่วโลกกว่า 10 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันรวม 365 คน อาทิสวีเดน ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น รัสเซีย จีน เบลเยียม เยอรมนี สิงคโปร์ มาเลเซีย ฝรั่งเศส และฮ่องกง มีเรือทั้งหมด 120 ลำ ประกอบด้วยเรือเล็ก 76 ลำ เรือคนพิการ 6 ลำ และเรือใหญ่ 38 ลำ